ฟ้าไปเอา อยู่นี่เหรอ
นี่ไงเราต้องไปหาพี่เขาในกระต๊อบ เมื่อกี้พี่คนนั้นเขาเรียกแล้ว เขาไม่ได้ยิน
อันนี้คืออะไร
ช่วยถามเข้าไปถามว่า อยากเก็บสตรอเบอรี่อะค่ะ
พี่คะ
พี่ครับ เก็บสตรอเบอรี่ได้ไหม
ได้ครับ แต่ตอนนี้เก็บ เป็นขายเป็นถังนะครับ
อ๋อขายเป็นถังคือถังเนี่ยเหรอ
ครับถังนี้นะฮะ
โลเท่าไหร่
ตอนนี้ขายเป็นถังนี่ถ้าถัง ถ้า ลูกขาวนี่มันจะ ถังละ300
ครับ
ถ้าลูกแดงนี่จะถังละ200 300หรือ250มันอยู่ที่ขนาด
อ๋อ อ๋อมันไม่ได้เป็นกิโลเหรอ
ครับตอนนี้มันไม่ได้เป็นกิโลแล้ว
อืม
ตอนนี้เป็นถังผมว่าจะให้นี้ก็ได้นะครับ
ถ้าเก็บลูก ต้องเต็มถังเลยเหรอ
ครับ ผมว่าจะเอาเป็นกิโลถ้าเป็นกิโลมันจะมาเนี่ยแฟนผมขาย
เต็มถังเลย
โลละ100นะครับ
อืม อย่างเงี้ยเก็บสัก2 โลอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม
ครับก็ได้ ครับ
อ่ะไปงั้นขอถังพี่เลยครับ อยู่เนี่ย
ต้องเอาลูกใหญ่
เร็ว เร็ว เพิ่งกินข้าวอิ่มมาแบบนี้นะบอกให้หิวอีกแล้ว
มี
นู่นอยู่ข้างในพี่บอกอยู่ข้างในนู้นนู่นนู่นนู่น
ไม่รู้
เดินขึ้นเลย ไปเลยขึ้นฟ้าลุย นี่เออป๊าป๊ารู้แล้วนี่ลูกไปเก็บตรงร่มๆเนี่ยตรงที่ไม่มีแดดเนี่ยไป จะได้ไม่ร้อน แจ๋วเลย เฮ้ย อันนี้มัน ถั่วฝักยาวนี่
จ้าทำอย่างนี้ด้วย
ใช่ไหมถั่วฝักยาวใช่ไหม
ไม่ใช่มะเขือเทศ
เอา ไปต่อ ลุย
อุ้ย แดงมาก
เร็วๆไปเก็บลูกใหญ่ๆข้างในนู่นอันนี้มันตายแล้ว
เมื่อกี้จึงเสียงล้ม
ไปฝันเร็วๆฝันเร็วๆวิ่ง ตกน้ำนะตกน้ำนะ โอ้ยฝันตกน้ำนะ ฝันเดินดีนะ
ฝันวิ่งเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เย้
โอ้โห ลุยไล่ตั้งแต่ อุ้ยลูกมันใหญ่มาก โอเคฝันมาทางนี้มาล่มๆนี่ โอ้ลูกใหญ่มากทุกคน
ดูนี่สิทุกคน
โอ้ my god
โคตรใหญ่ โอ้ยนี่ก็ใหญ่
มาโอ้ยเจ๊ดูลูกนั้นได้สวยมากเลยอ่ะ
ดูลูกนี้
นู่น
ดูลูกนี้ดิเอาอันใหญ่ๆเลย
เอาลูกแดงนะจะได้กินได้เลย
เย้ อันนี้ใส่มา
เจ๊ ดูของป๊าป๊าซะก่อน
ว้าว
โอ้ my god
เอาแบบไม่ค่อยแดงไปด้วยเผื่อแบบไม่หมดเนี้ย
มา
มา ลูกใหญ่ มาดูลูกนี้ดิ
โอ้ my god โลละ100
ที่นี่ดีมาก พูดบ้านนั่นนั่น
โอ้โห
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห3ลูกอิ่มเลยเนี่ย เดี๋ยวเจ๊พี่เขาไม่มีกรรไกรให้เหรอ อ่ะ อุ้ยแต่อันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้มีรอยเจาะ
ลูกเบลอเลยอ่ะ ลูกเบลอเลยเหรอ ใช่
วันนี้มันมีรอยเจาะ เขาบอกว่าตรวจแล้ว
เขาบอกกินได้
ใช่กินได้กินได้เลย
เขาคงจะฉีดตรงนู้น
โอ้ยหนูจะกิน 1 2 3ตอนนี้นะคะ ที่นี่นะคะก็ ดีมากๆลมเย็น มีลมนะคะมีร่มให้เก็บสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ที่นี่นะคะก็คือก่อนถึงม่อนแจ่มด้วยนะคือลมพัดมาเย็นมากบรรยากาศดีสุดๆสตรอเบอรี่นะ
นี่นะสังเกตง่ายๆมันจะมีแบบ มีอันเนี้ยอยู่ข้างหลัง
ลูกใหญ่แดงเยอะ
แต่ไม่รู้ว่าชื่อไร่อะไร
นี่ทุกคนมองไปมีแต่แดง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 นั่นน่ะ เก็บไม่ทันแน่ๆ เดี๋ยวต้องมานั่งกินให้เขา
ถ้าบอกเขาว่าไม่ได้เก็บสตรอเบอรี่กินไม่มีใครเชื่อดูปากดิ โอ้โห <laughs> แดงเถือกเลย อันนี้ได้กินกับเขาไหมคะเนี่ย
ไม่ เที่ยง
ไม่ได้กิน วาย
กินหมดแล้วค่ะ
ไปแล้วนะคะ จบแค่นี้ก่อนนะคะ กับไร่สตรอเบอรี่ก่อนถึงม่อนแจ่ม
เก็บอีกลูกนะคะ
วาย โอเค บ๊ายบาย
อีกลูกเลยลูก
เอาติดลมติดลม บ๊ายบายทุกคน แบบบ๊ายบาย
เจ๊บอกว่าอีกลูกนี่เลย
ว้าย ดูทำน่าเกลียดมากเลย <laughs> วายทำดีๆไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย